การจัดการอารมณ์ตัวเองเมื่องานไม่เป็นไปตามแผน คุณเคยรู้สึกท้อไหม เวลาที่โปรเจกต์พังงานไม่เป็นไปตามแผน หรือเจอปัญหาจนไม่รู้จะเริ่มแก้ยังไง วันนี้ผมมาแชร์ 3 เทคนิคที่ช่วยให้ผมจัดการอารมณ์ตัวเอง และเดินหน้าต่อไปแม้ในวันที่ทุกอย่างดูแย่ที่สุด มีอยู่ครั้งหนึ่งผมทำโปรเจกต์ที่เจอปัญหาใหญ่ ลูกค้าขอเปลี่ยนสเปคงานกลางทาง และทีมงานหมดกำลังใจ ตอนนั้นผมรู้สึกเครียดมาก เพราะไม่รู้ว่าจะต้องแก้ปัญหานี้ยังไง แต่ผมรู้ว่าถ้าปล่อยให้ความเครียดเข้าครอบงำงานจะพังยิ่งกว่าเดิม นี่คือ 3 เทคนิคที่ช่วยให้ผมดึงสติตัวเองกลับมา 1. หยุดคิดและหายใจลึกๆ แค่หยุด 5 นาทีหายใจเข้าลึกๆ และถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ผมควบคุมได้ในตอนนี้ 2. เขียนปัญหาออกมา เปิดสมุดแล้วจดทุกปัญหาที่กังวล แล้วค่อยๆ ไล่ดูปัญหาไหนที่แก้ได้เลย หรือปัญหาไหนต้องรอก่อน 3. พูดคุยกับทีม ผมเรียกทีมมาประชุมและพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าปัญหามันยาก แต่เราจะแก้ไปด้วยกัน การได้พูดคุยช่วยลดความเครียดได้เยอะ อารมณ์ของ PM ส่งผลต่อทั้งทีม ถ้าคุณจัดการตัวเองได้ดี ทีมจะมีพลังและพร้อมเดินหน้าต่อไป จำไว้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือโอกาสที่จะเรียนรู้และพัฒนา แล้วคุณล่ะมีวิธีจัดการอารมณ์ยังไงเวลาเจอปัญหาในโปรเจกต์มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลย
อยากสอบผ่าน PMP และก้าวสู่มาตรฐานระดับโลก สมัครเรียนกับ PMI Academy Pro ได้แล้ววันนี้